สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ขอแจ้งไว้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ สลานลมแปดแปดแปด นะครับ ขอแจ้งว่ายังติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ เพื่อนๆเพิ่มเพื่อนนะครับ เวลาเพิ่มเพื่อนอ่าด้วย ไลน์ ไอ ดี นะครับไม่ใช่เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ มีสองแบบนะครับ การเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ นะครับ เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ เท่านั้นนะครับ ทั้ง ไลน์ อ่า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็สลาลมแปดแปดแปด นะครับ ส่งรูปเหรียญของท่านนะครับ ที่ท่านคิดว่าตรงตามที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ ก็ส่งรูปเหรียญเข้ามาใน ไลน์ นะครับ ผมจะทยอยตอบกลับนะครับ ขอย้ำว่าทยอยตอบกลับนะครับ ไม่ได้ตอบกลับเลยภายใน ห้า นาที สิบ นาที ครึ่งชั่วโมง หรือว่ายังไงนะครับ ผมจะตอบกลับทุกท่านนะครับ ช่วงเวลาที่ผมว่างนะครับ นั่นก็คือช่วงดึกๆ หรือว่าถ้าไม่ไหวก็จะเป็นวันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาพูดคุยแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับเหรียญนี่นะครับ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์รวงข้าวนั่นเองนะครับ มีส่งรูปเหรียญรวงข้าวมาให้ผมดูเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็บอกว่าใช่ที่ช่องนี้รับซื้อหรือเปล่าก็ผมก็ดูแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ช่องผมรับซื้อนะครับ แล้วช่องผมรับซื้อแบบไหนนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยให้ดูเลยนะครับ ให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ว่าผมรับซื้อแบบไหน แล้วเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าที่ผมรับซื้อมันเป็นยังไง นี่นะครับ ผมเคยทำคลิป ไปหลายคลิปแล้ว น่าจะหลายเดือนแล้วนะครับ เกี่ยวกับเหรียญตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ๆนะครับนี่นะครับ อันนี้คือเหรียญ ห้าสิบ สตางค์รวงข้าวนะครับ แต่ว่าที่เพื่อนๆส่งมาก็เป็นรวงข้าวแบบธรรมดานะครับ เหรียญนี้ผิดปกตินะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมขอหาอุปกรณ์หน่อยนะครับ ไม่ชัดนะครับ ขอเป็นปากกาแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เหรียญตัวนี้นะครับ ปั๊มหรือว่าขึ้นรูปขอใช้คำว่าปั๊มแล้วกันนะครับ ก็ปั๊มขึ้นรูปนะครับ ไม่ตรงนะครับ ไม่ได้ center ไม่ได้สมดุลของเหรียญนะครับ เหรียญปกติทั่วไปเนี่ย เนี่ยจะสวยงามแบบนี้นะครับ อยู่ระหว่างกลางได้สมดุลคือแบบเป็นเหรียญปกตินะครับ แต่ว่าเหรียญตัวเนี้ยคือเหรียญ Error Coin นะครับ เห็นไหมครับ ปั๊มเคลื่อนมาด้านนี้นะครับ ตัวหนังสือเนี่ยหายไปเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ แล้วพลิกกลับมาดูด้านหลัง เห็นไหมครับ เนี่ย ยังไงอะปั๊มเคลื่อนนะครับ ขอรับซื้อนะครับผมจะรับซื้อเฉพาะ ปั๊มเคลื่อนนะครับ เนี่ยแล้วก็เป็นปั๊มเคลื่อนเยอะๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้ขอย้ำนะครับถ้า สภาพไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้แล้วก็เคลื่อนลักษณะแบบนี้นะครับผมรับซื้อสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เนี่ยนะครับเหรียญนี้ผมซื้อมาเกินพันผมซื้อมาเป็นตัวอย่างในการทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่า มีส่งส่งรูปให้ผมดูเยอะนะครับเหรียญรวงข้าวแต่ว่าแบบธรรมดาผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าผม ไม่ค่อยได้เน้นตัวนี้นะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมก็เอาตัวอย่างเหรียญนี้มาให้ดูนะครับเนี่ยที่ผมรับซื้อจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้เขาเรียกปั๊มเคลื่อนนะครับปั๊มเคลื่อนเยอะๆรับซื้อนะครับแต่ว่า ถ้าปั๊มเคลื่อนน้อยๆหรือว่าน้อยเกินไปนิดๆ อันนั้นผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่า มันขายต่อค่อนข้างจะยากนะครับนักสะสมเขาต้องการแบบประมาณนี้นะครับ ก็ราคาเริ่มต้นนะครับราคารับซื้อเริ่มต้นที่ สองร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาณปัจจุบันนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกห้านะครับผมบันทึกคลิปวันที่ยี่สิบแปดแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้เผยแพร่วันที่เท่าไหร่นะครับแต่ไม่น่าจะเกินอาทิตย์นะครับ นี่นะครับคลิปนี้ ก็นี่นะครับให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับลักษณะของการปั๊มเคลื่อนนะครับเนี่ย เพื่อนๆต้องดูคลิปให้จบนะครับแล้วก็ต้องต้องดูเนื้อหาภายในคลิปด้วยนะครับผมก็ จะเอาเหรียญนี้เลยนะครับทำเป็นหน้าปกคลิปนะครับ ถ้าผมเอาเหรียญนี้ทำเป็นหน้าปกคลิปแล้ว ยังเกิดการเข้าใจผิดอีกก็ก็อยากให้แบบ อยากให้ดูเนื้อหาอยากให้ดูแบบเพราะว่าการดูคลิปอ่ะก็คือการอธิบายนะครับเพื่อนๆส่งรูปมาให้ผมดูทางไลน์นะครับผมอาจจะพิมพ์ช้าหรือว่ายังไง ด้วยการพิมพ์นะครับมันไม่เหมือนกับด้วยการอธิบายด้วยคลิปที่มีคำอธิบายของผมแล้วก็เห็นเหรียญตัวอย่างด้วยนะครับการดูคลิป มัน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  มันได้มากกว่านะครับเพื่อนๆต้องดูคลิปนะครับต้องดูคลิปให้จบนะครับก็ ลองดูนะครับว่ามันมันมีความจริงในคลิปที่ผมทำหรือเปล่านะครับเนี่ย นี่นะครับอันนี้ผมซื้อมานะครับซื้อมาแพงเพื่อที่จะมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับให้เพื่อนๆได้ค้นหา นะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปทำอ่ะ มันก็ มันก็ไม่เหมือนนะครับเพราะว่าตัวนี้คือเหรียญมันมันเบี้ยวจริงๆปั๊มเคลื่อนจริงๆนะครับถ้าเพื่อนๆเอาเหรียญธรรมดาแล้วเอาไปอัด อัดไฮดรอลิกนะครับให้เหรียญมันเป็นแบบเนี้ย มันก็ไม่เหมือนนะครับ ระยะห่างหรือว่าเนี่ยความเคลื่อนตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้ขอบมันจะมาชิดด้านนี้เลยนะครับเนื้อหารายละเอียดของเหรียญจะมาอยู่ฝั่งนี้ซะมากกว่านะครับ นี่นะครับก็ พิสูจน์ได้นะครับก็ก็ต้องต้องต้องพิสูจน์ได้นะครับเหรียญ Error Coin นะครับมันต้องมีที่มาหรือว่า พิสูจน์ได้นะครับมันถึงจะมีราคานะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราไปเจอเหรียญแปลกสักเหรียญหนึ่ง เรามองแล้วแปลก แต่ก็แปลกอยู่คนเดียวนะครับคนอื่นมองไม่แปลกอันนั้นก็ไม่มีราคานะครับก็คือเล่นเหรียญแปลกต้องเป็นที่ยอมรับในวงกว้างในกลุ่มซื้อขายนะครับถ้าเราเจอเหรียญเหรียญหนึ่งแล้วเราคิดว่าแปลกแล้ว เอาไปในกลุ่มซื้อขายเขาเฉยๆกันอันนั้นคือไม่ได้เป็นที่ยอมรับนะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับว่าที่ยอมรับแปลกยอมรับกันทั้งวงการกับกับกับแปลกที่เราคิดว่าแปลกคนเดียวอ่ะอันไหนมันจะขายได้นะครับเพื่อนๆก็ฝากไว้ให้คิดนะครับกับเหรียญ เหรียญแปลกนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับส่งมาให้ผมดูว่า พี่ผมว่ามันแปลกนะเนี่ย เจดี มัน ปั๊มไม่ติดตัวหนังสือปั๊มไม่ติดนะครับอันนั้นคือแบบ อาจจะด้วยการชำรุดหรือว่า ส่วนใหญ่ที่ส่งมาที่ผมดูอ่ะคือเหรียญชำรุดจริงๆนะครับแล้วก็เหรียญพยายามแบบ เอาเหรียญสองเหรียญไปประกบกันนะแล้วเหมือนไปอัดไฮดรอลิกนะครับให้มันเหรียญมันเป็นปั๊มซ้อนซึ่งอันนั้นมันก็ไม่ใช่นะครับมันมันผมก็ดูออกนะครับก็ผมก็ไม่รับอยู่แล้วนะครับถ้ามันเป็นแบบนั้นที่เพื่อนๆส่งมา ก็เบื้องต้นอยากให้เพื่อนๆมีความรู้นะครับ รู้อะไรก่อนรู้รู้ว่าอันไหนเขาเล่นกันนะครับอันไหนมันแปลกจริงอันไหนมันแปลกแปลกเพราะว่าชำรุด นะครับชำรุดคือการโดนเจียแต่งโดนกระทำโดยของแข็งชำรุด โดนสารเคมีทำให้ผิวมันแปลกนะครับ เป็นผิวเนื้อทรายผิวทรายผิวอะไรพวกนี้มันมันออกจากกรมมันไม่มีหรอกครับผิวทรายผิวเนื้อทรายอะไรพวกนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้คิดวิเคราะห์สักนิดนึงนะครับในการเล่นในการ อยากจะเล่นเหรียญแปลกเราต้องศึกษาเป็นพิเศษนะครับเหรียญแปลกมันจะลึก ลึกกว่าพวกเหรียญปีพศพวกนี้ที่มันแค่ปีพศก็มีราคาเลยนะครับ เหรียญแปลกมันมันต้องศึกษาถึงที่มาด้วยนะครับแล้วก็ความเป็นไปได้นะครับ เข้าใจนะครับ <laughs> กับเหรียญแปลกนะครับแต่เนี่ยผมให้ดูก็นี่คือตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ ถ้าแบบนี้เลยอ่ะรับซื้อนะครับสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับก่อนหน้านี้ตอนแรงๆผมเคยประกาศรับซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่ว่า ด้วยช่วงเวลานะครับความนิยมแล้วก็เศรษฐกิจหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับราคาเหรียญร่วงลงมาเยอะนะครับการราคาที่รับซื้อก็ปรับลดลงมาเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับก็ใครมีแบบนี้ก็ อลองส่งรูปมาดูนะครับ ถ้าราคายังไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บเก็บรอราคาเผื่อวันหนึ่งราคาสูงขึ้นมาแล้วค่อยขายก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่ให้ไปค้นหากันนะครับ แล้วก็มาเคลียร์ด้วยนะครับว่า หนึ่งบาท ห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับ ผมซื้อแค่แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นปกติธรรมดา ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่จะมาทำให้ชัดเจนนะครับ ให้เข้าใจที่ตรงกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ